พันธบัตรรัฐบาลคือ ตราสารหนี้ที่ออกโดยรัฐบาล มีลักษณะเป็นสัญญาระหว่างรัฐบาลกับผู้ถือพันธบัตร โดยรัฐบาลจะจ่ายดอกเบี้ยให้กับผู้ถือพันธบัตรเป็นรายงวด และคืนเงินต้นให้กับผู้ถือพันธบัตรเมื่อครบกำหนด พันธบัตรรัฐบาลในประเทศไทยออกโดยกระทรวงการคลัง แบ่งออกเป็นสองประเภทหลักๆ ได้แก่ พันธบัตรรัฐบาลระยะสั้น มีระยะเวลาไม่เกินหนึ่งปี เช่นพันธบัตรออมทรัพย์ ตั๋วเงินคลัง พันธบัตรรัฐบาลระยะยาว มีระยะเวลาตั้งแต่หนึ่งปีขึ้นไป เช่นพันธบัตรทั่วไป พันธบัตรเพื่อความยั่งยืน พันธบัตรรัฐบาลมีความปลอดภัยสูง เนื่องจากรัฐบาลมีฐานะทางการเงินที่มั่นคงและสามารถจัดเก็บภาษีเพื่อนำมาชำระหนี้ได้ จึงเป็นทางเลือกในการออมเงินที่ได้รับความนิยมจากประชาชน พันธบัตรรัฐบาลมีประโยชน์หลายประการ ได้แก่ มีความปลอดภัยสูง พันธบัตรรัฐบาลมีการจัดอันดับความน่าเชื่อถือในระดับสูง ทำให้ผู้ถือพันธบัตรได้รับผลตอบแทนที่แน่นอนและปลอดภัย มีสภาพคล่องสูง พันธบัตรรัฐบาลสามารถซื้อขายได้ตามตลาดรอง ทำให้ผู้ถือพันธบัตรสามารถเปลี่ยนเป็นเงินสดได้อย่างรวดเร็ว เป็นทางเลือกในการออมเงิน พันธบัตรรัฐบาลเป็นทางเลือกในการออมเงินที่ให้ผลตอบแทนที่สูงกว่าเงินฝากธนาคาร ในการซื้อพันธบัตรรัฐบาลควรพิจารณา เลือกประเภทพันธบัตรให้เหมาะสมกับวัตถุประสงค์ ศึกษาเงื่อนไขและข้อกำหนดของพันธบัตรรัฐบาลอย่างละเอียดก่อนตัดสินใจ เช่นระยะเวลา อัตราดอกเบี้ย การจัดอันดับความน่าเชื่อถือ และควรพิจารณาความเหมาะสมกับฐานะการเงินของตนเอง